คิดว่าน่าจะชัดเจนภายในประมาณสักเต็มที่เดือนหรือสองเดือนนี้ฮะ หรือว่าจะเร็วกว่านั้นอาจารย์
น่าน่าจะเดือนมีนาเดือนเดือนนี้แหละมีนา
เดือนอ๋อก็ก็ภายในไม่กี่ข้างหน้านี้แล้วสิฮะใช่ไหมเนี่ย
คือเดือนนี้
ครับมีนาแล้วก็ถ้าเต็มที่ก็คือเมษา
โอ้
อันนี้คือที่อาจารย์คิดว่าน่าจะมีการปรับใช่ไหมคะซึ่งซึ่งปรับนี่คือปรับแค่เฉพาะครมหรือว่าปรับปรับใหญ่เลยคะอาจารย์
คือมันมีความเป็นไปได้สองอย่างนะ
ครับ
ค่ะ
คืออย่างแรกก็คือปรับเฉพาะครม.
ค่ะ
ซึ่งถ้าปรับเฉพาะครม.ก็หมายความว่า สมการอำนาจเดิมอะไรต่างๆมันก็ยังไม่เปลี่ยน
อืม
ตั้งแต่มีการจัดตั้งรัฐบาลมาเนี่ยเขาโครงใหญ่ก็ยังเหมือนเดิม
ครับ
แล้วก็เดินเดินไปในทิศทางนี้ ทีนี้ถ้าปรับครม.ปรับเฉพาะครม.เนี่ย พรรคที่น่าจะมีการปรับ มากที่สุดเนี่ยก็คือพรรคเพื่อไทยนั่นแหละ ครับซึ่งเป็นพรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
อืม ค่ะ
เพราะว่าพรรคพรรคนี้เนี่ยเขาก็จะมีแบบแผน
อืม
ในการปรับเปลี่ยน คนที่จะมานั่งดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีอยู่
ครับ
ตั้งแต่ สิบยี่สิบปีที่แล้วที่พรรคนี้เขาเคยเป็นรัฐบาลครับเขาก็จะมีแบบแผนในการหมุนเวียน
อืม
คนที่จะมาเป็น รัฐมนตรี
ครับ
อ๋อเหมือนกับแบบหกเดือนครั้งอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะอาจารย์ที่แบบหกเดือนแล้วเปลี่ยนทีนึงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ก็ ใช่ครับ เป็นเปลี่ยนทีหนึ่งซึ่ง
อืม
อืม
ก็มาจากเหตุผลหลักๆเนี่ยก็สองสามเหตุผลนะครับ
ครับ
เหตุผลแรกเนี่ยก็เป็นเรื่องของการต่างตอบแทนทางการเมือง
อืม
อันนี้ก็จะเหมือนกับเป็นการหมุนเวียน ของสมาชิกภายในพรรคของเขาอะ
ค่ะ
อ่า
ว่าเมื่อคนนี้ดำรงตำแหน่ง ไปแล้วระยะหนึ่งก็ผลัดเปลี่ยนให้กับคนใหม่ มาดำรงตำแหน่งบ้าง
ค่ะ
ครับ
ซึ่งก็ คนที่มาดำรงตำแหน่งเนี่ยก็ก็อาจจะเป็นคนที่ทำคุณประโยชน์อะไรให้กับพรรคในแง่มุมใดมุมหนึ่งนะครับ
ฮะ
แล้วก็เข้ามาดำรงตำแหน่ง ส่วนอีกอันหนึ่งก็น่าจะมีเหตุผลที่ว่าคือต้องการปรับ เพื่อเติมสีสันและก็พลังในการทำงานให้กับรัฐบาลมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็ก็อาจจะเอาคนใหม่ๆที่ดูดี
อืม
มีการยอมรับต่างๆของสังคมมาแทน คนเก่าที่อาจจะทำงานแล้วเนี่ยสังคมอาจจะไม่รู้จัก หรืออาจจะไม่ได้รับการตอบรับเท่าไหร่
อืม ครับ
นะครับ ก็ก็จะมีเหตุผลในทำนองนี้อยู่หรือว่าบางทีเนี่ยก็อาจจะเอาคนที่
ฮะ
เหตุผลที่สามนะครับก็คือเอาคนที่ทำงานแล้วก็ ยังไม่ได้ตามเป้า
ค่ะ
ที่มีการกำหนดเอาไว้ก็อาจจะเอาออกไป แล้วก็เอาคนใหม่ที่คาดว่าจะสามารถทำงานได้ตามเป้าเนี่ยเข้ามา ทดแทนนะครับ
อืม
อันนี้ก็น่าจะเป็นสามเหตุผลที่อาจจะมีการปรับ
ค่ะ
ของพรรคเพื่อไทยครับ
ค่ะและอย่างอย่างพรรคร่วมค่ะขอโทษค่ะอาจารย์เชิญค่ะ
ซึ่งซึ่ง พรรคร่วม พรรคร่วมนั้นเนี่ยเขาก็ เป็นเรื่องของการเมืองภายในของแต่ละพรรคนะครับ
อืม
อย่างเช่นถ้าเป็นพรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็ก็ขึ้นอยู่กับทาง ตัวคุณอนุทินกับทางกลุ่มของกลุ่มคุณชิดชอบ
ครับ
พรรคนี้เนี่ยคงจะไม่เปลี่ยนอะไรมากนะครับเพราะว่าโครงสร้างอำนาจภายในพรรคของเขาเนี่ยก็ก็ก็มีความลงตัวระดับหนึ่ง
ค่ะ
ก็จะมีสามส่วนหลักๆก็คือของ คุณอนุทินนะของคุณเนวินแล้วก็ ของคุณพิพัฒน์เนี่ย
ครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นโครงเขาโครงใหญ่อยู่ในพรรคนี้
อื
นะ
ม
ส่วนพรรคที่อาจจะมีการ มีร่องรอยของความขัดแย้งภายในแล้วก็อาจจะมีการปรับ อยู่บ้างเนี่ยก็คือพรรคพลังประชารัฐนะ
ค่ะ
ซึ่งจะก็จะมีร่องรอยความขัดแย้งระหว่างกลุ่มกลุ่มของคุณธรรมนัส กับกลุ่มของพลเอกประวิตรเนี่ย
ครับ
ค่ะ
นี้ก็ก็อาจจะมีการต่อสู้กันแล้วก็อาจจะมีการขับเคลื่อนให้มีการปรับ ได้เหมือนกันนะ
อื
ส่วน
อืม
ม
พรรครวมไทยสร้างชาติอันนี้คงจะไม่ปรับนะเพราะว่า
ฮะ
ก็เป็นการคุมสภาพ ภายในของ คุณพีรพันธ์โดยมีพลเอกประยุทธ์เป็นแม็กอยู่อันนี้ ก็ก็คงคิดว่าเขาคงจะเป็นเค้าโครงเดิมนะเช่นเดียวกับพรรค
ครับ
พรรคอะไรล่ะชาติไทยพัฒนา
ฮะ
ของคุณวราวุฒินะ ก็คงจะไม่ได้มีการปรับอะไรมาก
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าปรับเนี่ยโอกาสที่จะเป็นไปได้มากที่สุดเนี่ยก็คือปรับ ทางเพื่อไทยกับทางพลังประชารัฐนะครับ ที่จะมีการปรับ
อืม ครับ
อืม
ส่วน ปรับนี้เนี่ย ปรับในแบบแผนนี้ก็คือทุกพรรคก็ยังเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเหมือนเดิม
ฮะ
เปลี่ยนเปลี่ยนแต่คน แล้วก็ตำแหน่งที่ผมคิดว่าเขาอาจจะมีการปรับ มากที่สุดเนี่ยก็รัฐมนตรีน่าจะเป็นกระทรวงวัฒนธรรมนะ แล้วก็อาจจะมี กระทรวงพาณิชย์ หรือ อาจจะรวมไปถึงกลาโหมแล้วก็ทางสาธารณสุขด้วยก็ได้นะ
อืม
กระกระทรวงวัฒ
ก็อาจจะมีคนวัฒนธรรมคุณเสริมศักดิ์นะครับ
ครับ
ค่ะค่ะคิดว่าคิดว่ากระทรวงวัฒนธรรมนี่น่าจะมีชื่อของคุณอุ๊งอิ๊งเข้ามาอยู่ใน ใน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 เซตใหม่ไหมคะอาจารย์
มีความเป็นไปได้อยู่ครับ เพราะว่าถ้าหากว่าเอาคุณอุ๊งอิ๊งมา
อืม
ดำรงตำแหน่งอย่างเป็นทางการ
ครับ
แล้วก็ในตำแหน่งที่เซฟหน่อย
อื
ไม่
ม
ต้องเผชิญกับแรงกดดันมากนัก
ค่ะ
อืม
แล้วก็ยังมีช่องว่างในการที่จะสร้างผลงานในเชิงบวก
ฮะ
อืม
กระทรวงวัฒนธรรมก็ก็อาจจะดูสอดคล้องกับ เงื่อนไขนี้
ค่ะ
ครับครับอาจารย์ฮะแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นลักษณะของการปรับแต่ว่ามันกระทบระหว่างพรรคร่วมล่ะฮะอย่างเช่นว่าไม่ใช่ว่าแค่ในเพื่อไทยปรับแล้วก็วนกันอยู่ในพรรคแต่ว่าเช่น สมมุตินะฮะว่า กระทรวงมหาดไทยอย่างเงี้ยเพื่อไทยอยากได้เนี่ย คุณอนุทินก็จะต้องไปอยู่ในกระทรวงอื่นอย่างเช่นมีกระแสข่าวว่าอาจจะแบบขอคมนาคมอย่างเงี้ยอ้าวมันก็ไปกระทบกับคนที่สามอีกอะไรแบบเนี้ยฮะอาจารย์ แล้วทีนี้ การที่จะปรับแล้วมันก็กระทบสามเด้งกันแบบเนี้ยมันจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ไหมฮะ
มันก็ต้องมีการเจรจากัน
ครับ
หนักพอสมควรนะ
ฮะฮะ
ถ้าว่าจะมีการปรับ ปรับกระทรวงใหม่
อืม
คือคมนาคมนั้นเนี่ยก็เป็นที่หมายปองของภูมิใจไทยมาตั้งนานแล้ว
ใช่
เพราะว่าเขาก็อาจจะมีความเชี่ยวชาญในเรื่องนี้นะ
ครับ
เคยอยู่ในบริษัทก่อสร้างขนาดใหญ่อะไรแบบนี้นะครับ
ครับ
เขาคงอยาก อยากได้กระทรวงนี้แหละแต่ว่าก็ เพื่อไทยเองเขาก็ คาดหวังว่าจะ ใช้กระทรวงนี้เนี่ยในการที่จะสร้างคะแนนอยู่เหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงจะคุยกันหนักถ้าปรับกระทรวงนี้
ฮะ
อ่ะ
<laughs> กระทรวงเกษตร
ส่วน อ่า คือกระทรวงเกษตร อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะ คือมันมีความเป็นไปได้ว่าถ้าปรับที่มากกว่า ปรับย่อยภายในพรรค แล้วเนี่ยถ้ากระทบไปถึง การ ปรับโครงสร้างของพรรคร่วมรัฐบาล
ใช่ฮะฮะ
นะซึ่งอันนี้เนี่ยก็ ถ้าหากว่ามันมีความเป็นไปได้อย่างหนึ่งนะเหมือนกัน ว่ายังจะเอา พรรคพลังประชารัฐอยู่หรือไม่อย่างไร นะ เพราะว่าถ้าหากว่าเพื่อไทยต้องการที่จะ
อืม
ได้กระทรวงเกษตรกลับมา ก็ คงจะต้อง ตกหนักกับ พรรคพลังประชารัฐแล้วก็อาจจะมีผลให้ มีการปรับโครงสร้างของพรรคร่วมรัฐบาล ก็คือในกรณีนี้ก็คือก็อาจจะมีการนำพรรคพลังประชารัฐออกไป
อืม ครับ
แล้วก็อาจจะดึงพรรคอื่นเนี่ยที่มีอำนาจในการต่อรองน้อยเนี่ยเข้ามา
อื
แล้วก็อาจจะมอบรัฐมนตรีที่อาจจะ
ม
ไม่ได้เป็นกระทรวงเกรดเอในภาษาการเมืองไทยเนี่ยให้ไป
ครับ
นั่นก็คือพรรคประชาธิปัตย์
อืม
อ
นั่นเอง
โอ้แบบนั้นแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นในกรณีที่อ่านเราเราเราโฟกัสที่กระทรวงเกษตรก่อนว่าตัวรัฐมนตรีเลยเนี่ยไม่ปรับแต่ปรับเป็นรัฐมนตรีช่วยแหละครับทิ้งขาของพลังประชารัฐเอาไว้แล้วก็ให้ขาอีก
ืม
ที่เหลือก็ปรับเป็นพรรคอื่นเข้ามาเป็นช่วยอย่างเงี้ยได้ไหมอาจารย์
คือปมปัญหาของกระทรวงเกษตรตอนนี้ก็คืออำนาจรวมศูนย์ที่ตัวรัฐมนตรีนะ
ฮะ
เพราะงั้นเนี่ยรัฐมนตรีช่วยที่เข้าไปเนี่ยดูไม่ค่อยมีบทบาทอะไรเท่าไหร่นัก
ครับใช่
แล้วก็บทบาทหลักเนี่ยก็จะอยู่ที่ตัวรัฐมนตรี แล้วก็กระทรวงเกษตรในปัจจุบันเนี่ยก็มีเรื่องเอ่อมากมายนะหลายเรื่องที่มารุมเร้า
อืม นั่นน่ะสิฮะ
เหลือเกิน
อืม
แล้วก็กลายมาเป็นจุดสนใจของผู้คนนะครับ
ครับครับ
ทีนี้เนี่ยก็ ภายใต้เงื่อนไขแบบนี้เนี่ยมันก็อาจจะมีเป็นเหตุที่ทำให้มีการปรับตัวรัฐมนตรีก็ได้นะครับ
อืม
แล้วก็ประกอบกับภายในพรรคพลังประชารัฐเองเขาก็มีปมความขัดแย้งกันภายในอยู่ เหมือนกัน
อืม
นะ เพราะงั้นเนี่ยทั้งสองเหตุเนี่ยก็คือเหตุในเรื่องของผลงานที่ปรากฏ แล้วก็ความขัดแย้งภายในพรรคพลังประชารัฐ
ความขัดแย้ง
หรือความขัดแย้งระหว่างตัวรัฐมนตรีกับรัฐมนตรีช่วยในการ ชิงบทบาทการนำกัน
ครับ
ในการบริหารกระทรวงเนี่ย
อืม
มันก็อาจจะเป็นเหตุให้เกิดการปรับได้แล้วก็อาจจะทำให้เพื่อไทยเนี่ย ดึงกระทรวงนี้เนี่ยเข้ามา
ครับ
ดูแลเองก็ได้นะครับ
เพราะว่าดูแล้วเนี่ยประชาชนน่าจะโฟกัสกระทรวงเกษตรมากที่สุดเลยเพราะว่าข่าวคราวนี้แทบจะ
อยู่ในพื้นที่สื่อ
ใช่อยู่ในพื้น
แทบทุกวัน
ทุกวันเลยอาจารย์
ครับช่วงนี้ก็ หลายเดือนเนาะที่ผ่านมาเนี่ยแล้วก็ตั้งแต่เรื่องหมูเถื่อนอะไรต่อมีอะไร
ฮะ เนี่ย
สารพัดเรื่องนะกระทรวงเกษตร
จนมาสปกอีก
ได้นะครับ
ครับแล้วมันก็ไป
ก็ก็จุดที่น่าสนใจ
กระทบกับกระทรวงทรัพย์อีกอาจารย์จะมีผลอีกไหมฮะเนี่ย
อ่าก็เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าพรรคพลังประชารัฐก็ดูสอง
ครับ
สองกระทรวงนี้นะครับ
ครับ
อ่าก็นี่แหละคือกระทรวงพรรคพลังประชารัฐเนี่ยปีกของพลเอกประวิตรแล้วก็ น้องชายของท่านเนี่ย
ครับ
ก็ดูจะ ไม่ค่อยไปในทิศทางเดียวกันกับทางปีกของ
คุณธรรมนัส
คุณธรรมนัส
ร้อยเอกธรรมนัส
ครับ
ค่ะ
อืมนะ
อืมอืม
อาจารย์ค่ะและอย่าง
ก็อาจจะมีการปรับเคลื่อนให้ปรับ
ค่ะ อย่างนโยบายที่เกี่ยวกับ Digital Wallet ที่เดี๋ยวมันจะมีไทม์ไลน์ที่น่าจะสิ้นสุดตอนช่วงประมาณกลางกลางเดือนมีนา อันนี้มันจะมีมีผลอะไรกับการปรับครมในครั้งนี้ด้วยไหมคะอาจารย์
เอ่อดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยมันน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนรัฐบาล
จุดเปลี่ยนเลยใช่ไหม
ค่ะ
เออ
ยังไงคะอาจารย์
อาจารย์ไม่ใช่แค่ครมใช่ไหม
เออน่าน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนนะ
ค่ะ
คือมันมีความเป็นไปได้หนึ่งอย่างหนึ่งที่บรรดานักวิเคราะห์ทางการเมืองเขามอง เอ่อจำนวนหนึ่งเนี่ยเขามองในลักษณะที่ว่า เอ่อดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ ขับเคลื่อนให้เกิดขึ้นได้
อืม
เพราะว่าด้วยเหตุผลที่ว่าไอ้พรบเงินกู้เนี่ยก็ถูกคัดค้านปปชอะไรต่างๆก็คัดค้าน แล้วก็มันก็จะมีความเสี่ยง
ค่ะ
ครับ
ที่จะเมื่อ ถ้าพยายามทำโครงการนี้อยู่นะมันก็จะมีความเสี่ยงในการที่ผู้ขับเคลื่อนเนี่ย อาจจะต้องมีความเสี่ยงต่อกฎหมาย ตามมา
ฮะ
อ่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของภาระหนี้สินอะไรต่างๆเนี่ยที่อาจจะเกิดขึ้นจากการกู้เงินถึงห้าแสนกว่าล้านเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มีความเสี่ยงในระยะยาว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะมีความเป็นไปได้ว่า โครงการนี้เนี่ยจะไม่ผ่าน
อืม
แล้วก็ไม่ผ่านคือถ้าไม่ผ่านเนี่ย มันก็จะไม่ผ่าน ตั้งแต่มติครม.
ครับ
ที่ออกมานะ ว่าจะไม่ไม่ผ่านนะหรืออาจจะ ผลักดันจนกระทั่งเข้าไปในสภาแล้วก็อาจจะไม่ผ่าน ก็ได้
อืมฮะฮะ
แต่ว่าถ้าในระยะเร็วๆนี้เนี่ย จุดที่เป็นจุดชี้ขาดเนี่ยเราก็จะต้องดู เมื่อเรื่องนี้เข้าไปสู่ครม.แล้วจะผ่านหรือไม่ผ่าน ถ้าเกิดไม่ผ่านเนี่ย นายกรัฐมนตรีต้องรับผิดชอบหนักเลย
ครับ
เพราะว่า
อืม
เป็นเรื่องที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยประกาศครั้งแล้วครั้งเล่า
อืม
ว่าจะขับเคลื่อนให้ได้
ครับ
แต่ถ้าเกิดบรรดาพรรคร่วมทั้งหลายเนี่ยเขาไม่เอาด้วยเนี่ย อ่าเพราะเขาคิดว่าถ้าเกิดผลักดันเรื่องนี้ไปแล้วเนี่ยเขาก็จะต้องประสบกับ
ติดร่างแหไปด้วยอืม
ความเสี่ยงด้วยเนี่ย นะ แล้วเกิดครม.ไม่ให้ผ่านขึ้นมา อันนี้ยุ่ง
ฮะ
ยุ่งก็คือว่า นายกรัฐมนตรีก็ต้องรับผิดชอบ ซึ่งรับผิดชอบยังไง
อืม
ก็ ทางการเมืองรับผิดชอบทางการเมืองง่ายๆก็คือลาออก
อือฮึ
จากตำแหน่งไป
อืมอืมฮะมันเลยกลายเป็นที่เรียกว่าจุดเปลี่ยนเลยนะอาจารย์มันไม่ใช่แค่การปรับเนาะ
นะครับ ก็ ใช่ ใช่นี่เป็นจุดเปลี่ยนทีนี้พอพอนายกลาออกมันก็ต้องมีการสรรหา นายกรัฐมนตรีใหม่
ค่ะ
ซึ่งในการสรรหานายกรัฐมนตรีใหม่เนี่ยก็ต้องมาคุยกันอีก ว่าจะเอาใครตอนนี้
ครับ
จะยังเอาคนจากเพื่อไทยเหมือนเดิมไหม
อืม
แล้วก็ยังเอา
อืม
พรรคร่วมรัฐบาลเหมือนเดิมอีกหรือเปล่าเพราะมันเหมือนกับการล้างไพ่ใหม่แต่ว่า
โอ้ อาจารย์อาจารย์ครับ อ๋ออาจารย์ยังอยู่ใช่ไหมฮะ สอาจารย์ครับ
ได้ยินไหม
อ่าเหมือนสัญญาณหายหายไปฮะอาจารย์
สัญญาณขาดขาดหายหายค่ะอาจารย์
อ๋อครับ
อ่าอ่ากลับมาแล้วครับกลับมาแล้วครับ
เราไม่ได้โดนตัดสัญญาณนะคะอาจารย์
<laughs> พอพูดถึงล้างไพ่ใหม่ปุ๊บเสียงอาจารย์ขาดเป็นช่วงๆไปเลยทีเดียว
ก็ อ๋อเลยครับ
ครับ
ต่อเลยค่ะอาจารย์
อาจารย์กลับกลับมาที่กลับมาที่รายกระทรวงก่อนเพราะว่าเพราะว่าเอ่ออย่างกระทรวงพลังงานเมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่าในฝั่งของเอ่อ
อ๋อ
ของกระทรวงพลังงานเนี่ย รวมไทยสร้างชาติเนี่ยไม่น่าจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรแต่เหมือนกับว่าเท่าที่ผ่านๆมาเนี่ยเวลาที่มีอันนี้เป็นเสียงจากนักการเมืองบอกว่าเวลาที่มีงานนู่นนั่นนู่นนี่สัมมนาหรือไปเปิดงานใดๆที่เกี่ยวข้องกับทางพลังงานเนี่ย ตัวท่านรัฐมนตรีเหมือนจะไม่ค่อยได้ไป อันนี้มันจะไปมีผลอะไรไหมอาจารย์
อืม คือกระทรวงนี้เนี่ยมันได้รับการขับ ได้รับการจับจองโดยกลุ่มทุนขนาดใหญ่
ครับ
ที่มีอิทธิพลทางการเมือง เพราะงั้นถ้าตราบใดที่กลุ่มทุนขนาดใหญ่ ยังยืนยืนกรานและก็ยืนยันให้คุณพีรพันธ์อยู่เนี่ย
อืม
คนอื่นพรรคอื่นก็คงจะไม่สามารถที่จะสั่นคลอนได้
โอ
อ
แล้วก็ในื
้
ม
ในขณะนี้เนี่ยผมคิดว่ากลุ่มทุนใหญ่กับทางพรรครวมไทยสร้างชาติแล้วก็คุณพีรพันธ์เนี่ย เขาก็คงยังแฮปปี้กันอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงจะยากที่จะไปสั่นคลอน ตำแหน่งนี้ได้
อืม โอ้แปลว่า แปลว่ากระทรวงนี้นี่คือว่าณปัจจุบันนี้คือเรียกว่าอยู่เหนืออำนาจของ นายกเลยนะฮะเนี่ย
อ่าใช่ครับก็ก็เป็นก็เป็นข้อแลกเปลี่ยนที่ทำให้คุณเศรษฐาเป็นนายกอ่ะ
อืม
<laughs> โอ้ยน่าจะแข็งสุดเลยเพราะว่าหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยจะโดนจะโดนปรับหรือเปล่าดูถ้าเกิดฟังจากอาจารย์แบบนี้เนี่ย
ดูน่าจะแข็งแรงสุด
น่าจะแข็งแรงสุดเลยนะอาจารย์
ครับครับ
อาจารย์อาจารย์ค่ะแล้วแล้วความเห็นส่วนตัวของอาจารย์เลยนะคะจากวันแรกที่จัดตั้งรัฐบาลจนเดินทางมาจนถึงวันนี้ค่ะอาจารย์คิดว่ามันเป็นช่วงระยะเวลาที่เหมาะกับการที่ควรปรับครม.แล้วหรือยังคะ
คือในขณะนี้เนี่ย ปรับหรือไม่ปรับในมุมมองของผมเนี่ยมันก็มีค่าเท่ากัน มีค่าเท่ากัน เอ่อเหตุที่มีค่าเท่ากันเนี่ยก็เนื่องจากว่า เขาโครงกรอบคิด ของอ่าคนที่จะมาเป็นรัฐบาลชุดนี้เนี่ยมันเหมือนกันมันเป็นแพทเทิร์นเดียวกัน
ครับ อื
เพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่จะขับเคลื่อนนโยบายอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะทำให้มันแตกต่างไปจากเดิมได้
ม อืม
ในแง่ตัวบุคคลเนี่ยมันก็อาจจะสร้างสีสันให้เป็นข่าวได้
ครับ
นะถ้าหากว่าเอาคนที่เล่นกับข่าวเป็นเข้ามาเนี่ย
อืม
นะ มันก็อาจจะพวกเรานักข่าวก็อาจจะมีข่าวอะไรในการทำแต่ว่าในแง่ของการแก้ปัญหาอะไรต่างๆเนี่ย มันก็ไม่ได้ต่างจากคนเดิม
ฮะ
ที่ถูกปรับออกไปนะครับ
อ๋อแล้วจะต้องทำไงอาจารย์
เพราะฉะนั้นเนี่ยปรับไม่ปรับคือปรับเนี่ยมันก็จะให้ความความรู้สึกที่ หวังของประชาชนเนี่ยนะครับเป็นหวังหวัง
ครับ ครับ
ขึ้นมาแบบ ที่อาจจะเป็นนามธรรมหน่อยแต่ว่าเอาเข้าจริงเนี่ยสาสารัฐฐานหรือว่าเนื้อหา
อืม
มันก็ไม่เปลี่ยน
อืม
ถ้าถามว่าก็ปรับทำไมก็ก็ปรับเพื่อเล่นเกมอำนาจกันภายในนะครับ
แค่นั้นเองให้ให้มันดูว่ามันมีการขับเคลื่อน
ปรับ ใช่ปรับกันเพื่อเออ คนนี้ดำรงตำแหน่งมาได้แล้วนะ
อืม อืม
อ่าก็ให้คนอื่นบ้าง
ครับ
อะไรแบบนี้นะ
อ๋อฮะ
ก็คล้ายๆแบบนั้นหรือว่าคนนี้เนี่ย เอ่อทำงานกับสื่อไม่ค่อยเป็นนะไม่ค่อยมีข่าว
ครับ
แล้วก็ดูไม่เหมือนผลงานก็อาจจะปรับให้คนที่
อืม
ทำงานกับสื่อเป็นเล่นกับประชาชนได้ออกมาแล้วก็จะมีข่าว
อ่า ฮะ
อ่ะ
ครับ
เพราะผลงานเนี่ยมันเกิดจากข่าวใช่ไหมล่ะ
ครับ
อืม
ไม่มีข่าวก็ไม่มีผลงาน
<laughs> เอาแล้วยังแล้วจะต้องปรับยังไงดีอาจารย์ที่มันจะมีผลในเรื่องของการขับเคลื่อนนโยบายให้เห็นผลเป็นรูปธรรมไม่ใช่แค่นามธรรมแก้ปัญหาต่างๆนานาได้ฮะ
คือนโยบายเนี่ยมันก็มีทั้งรูปธรรมและนามธรรมอยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่า
ครับ
คือปัญหาของประเทศเนี่ยมันเกินกว่าที่นโยบายของรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยจะแก้ได้ภายใต้กระบวนทัศน์เดิม
ครับ
อืมกระบวนทัศน์เดิมแก้ไม่ได้
เพราะงั้นเนี่ยคือถ้ากระบวนทัศน์เดิมก็คือวิธีการมองปัญหาแบบเดิม
ครับ
ค่ะ
ๆนะ
ฮะ
อ่าแล้วคือมองสาเหตุของปัญหาแบบเดิมๆอย่างเช่น
เออ
การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่อาจจะไม่กระตือรือร้นเพียงพอ
อืม
อ่ะหรือว่าเจ้าหน้าที่บางส่วนขาดความรู้ความสามารถหรือว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้เอางานเอาการพออะไรแบบนี้นะ
ครับ
ก็ต้องเร่งรัดอย่างเช่น อะไรล่ะไอ้ถนนพระรามสอง
อ่า <laughs> ครับ
ที่ห้าสิบปีน่ะ
ครับ
ก็เร่งรัดไปนี่แหละนะ
อืมอืมฮะ
เร่งรัดไป เพื่อที่จะให้เกิดความ รวดเร็วมากขึ้นในการสร้างแต่ว่าถ้ากรอบคิด ยังเหมือนเดิมก็คือยัง สร้างถนนกันอยู่ตรงนั้นอ่ะ
อืม
นะตรงถนนพระรามสองอ่ะ
ครับ
พอถนนพื้นราบเสร็จก็เดี๋ยวก็สร้างลอยฟ้าพอลอยฟ้าเสร็จเดี๋ยวไม่รู้จะสร้างอะไรต่อนะ ก็ยังอยู่ในพื้นที่เดิมอ่ะ
ฮะ ครับครับ
ค่ะ
มันไม่ได้คิดหามุมมองใหม่ๆในการ สร้างเส้นทางคมนาคมหรือว่าการเดินทางอื่นๆเนี่ย
อ
ออกมาพื
ม
ระรามสองก็ติดอยู่เหมือนเดิม
อืม อื
แล้วก็
ม
ไอ้อะไรนะไอ้เครนก็หล่นมาใส่รถชาวบ้านเหมือนเดิมอะไรแบบนี้นะ
ครับ
อืมค่ะ
อ่าฮะ
อืม
เชิงเปรียบเทียบประมาณนี้นะอาจารย์เนาะ
เขาก็จะแก้ไขในลักษณะแบบนี้อืม
ครับ อื
ค่ะ
ในปัญหา
ม
ค่ะ
อื่นๆก็เหมือนกันนะครับ
ครับครับ
ค่ะ